อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Mihano Mikura นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ ที่มีชื่อว่า Starplus MineCombat หรือเซิร์ฟของผมนั่นเองเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มา จะมา เกียนสักหน่อยมาครองอันดับนะ <laughs> นะครับ <laughs> เอาเฮ้ยระเบิดกูหายช่างแม่ง <laughs> นะครับ มาครองอันดับครับโอ้โห double kill ครับ วันนี้เรามาครองอันดับ ทีมเรานำนะครับตอนนี้ เฮ้ยอย่าใช้ดาบนะเพื่อน ทำไมยิงไม่ติดก็คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็มีอัปเดตใหม่นะครับก็ได้ปรับแต่งด่าน Two Tower แล้วก็ตายฟ้าผ่านั่นเองนะครับ นะก็ไม่ได้ lag อะไรหรอก ถ้า lag ก็เป็นที่เน็ตของท่านหรือเครื่องของท่านเลยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆใจ ใจเย็นๆอือหือ โอ้ย เฮ้ยทำไมมันยิงครั้งเดียวโอ้ my god โอ้ very bug <laughs> บักนะครับ What the heck ผมจะฆ่าตัวไหนเอาไปหมด มาก็แค่อ่านแชทเล่นๆก็ไม่มี ไม่ ระหว่างรอมันพิมพ์ครับ มา วันนี้แอดมาของครับแอดมาของแบบอ่าลาดแม่งเลย โอ้ยเชี่ย เฮ้ยมีกุมาจากไหน เออเออเออ โอ้โห ที เอ พี Loading ที พี นี่รู้สึกว่าจะโหดนะ ตอนนี้ อืมอืม มันตายกันไหมวะ มันไม่ตายกันเลยโดนดาบควันตายกันหมดนะครับ มา มันเราเลยเฮ้ยระเบิดระเบิดใจจริงๆอ้าวตาย ไม่ใช่แบต เอ็นนี่กระสุนจะหมดแล้ว Help me Help me เฮ้ยกระสุนอ้วจะหมดแล้ว อ้าวกูเผื่อไปซื้ออีกช่างไหม <laughs> ก็ใส่ไป กันดาบ โอเคครับเขาฆ่าแม่งไม่ได้ช่างมัน ฟ้าผ่ามันมากเลยโอ้ my god ไอ้เหี้ย โอ้ย อืม อ้าว กลายเป็นว่ากูตีแม่งตาย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันบุกอีกแล้ว มันลุมด้วย มันลุม ผม ผมไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ อย่าลุมผม อ้าย เออ ทำไมช่วงนี้กูกากด่านนี้จัง <laughs> กากมากๆเลยครับ ด่านนี้ผมกาก ผมบอกตรงๆนะครับ โอ้ย นะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหลังๆนี่ก็จะลดคำหยาบลงหน่อยนะ ก็ <laughs> โอ้ย เฮ้ย เอาระเบิดไปแดกครับท่าน เอาไปกิน เอาไปกิน โป่งปัง อ้าว เฮ้ย มันไม่ตาย เออ ตายแล้ว โอ้ย เฮ้ย แหลก Oh no please Oh my god I am going die โอเคฆ่าได้ด้วย โอ้ เอา โดนลาดหมด โอ้โห แดงนี่โดน อือหือ ว่าเราจะจบเกมสักทีครับ มาครับ ตอนนี้ผมอยู่ทีมน้ำเงินนะครับ ก็ซึ่งทีมน้ำเงินก็ นำนะครับ มา เรามาเยือนสักหน่อยนะ ไม่ชอบปล่อยระเบิดเพราะว่ามันไม่ได้เกาะกลุ่ม มันใช้ปืนฟาดหัวเลยเว้ย โอ้โห มีความมานะพยายาม นะ โมมานะ อืม อืม double kill ครับ อืม triple kill monster kill ไม่มาครับ โอ้โห จี จี ครับ จี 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 ครับ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับแมปหิมะนะครับ อือหือ นะ อ่า นะครับ มันก็สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want to, 'cause only life can we just be proud tonight? 'Cause we can we cross the starting line.